ที่ยากที่สุดเพราะเรากินของฮารัมเข้าไป นะนี่ตัวเนี้ย ที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเราเพราะว่าในเสื้อผ้าที่เราใส่ยานพาหนะที่เราขี่บ้านที่เราอยู่ เนาะท้องพุงที่เรา บรรจุอาหารเครื่องดื่มเข้าไปได้มาจากของที่ฮารัม
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาร์เซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์ หมอยาคลินิกรับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
อิ่มเบิกก็ให้พี่น้องมันนี่ก็ให้กันมากเด้นะ5,000มั่งเบิร์นหนึ่งมั่ง500มั่ง เล่เล่มั่งพี่น้องก็ให้นั่นไอ้เลยเนาะ อิญญาติตามมากตะก้องก็ให้นี่ <laughs> ทำจริงรู้เลยพี่น้องแต่เรามาทำเคลงไม่รู้เสีย มายุตอลิอิบาตอลิลฮักก็ สิ่งที่หายไปเพื่อไปทำให้ของฮักของจริงของทุกนั้นโมฆะ วะเอียก็กินบาติน และทำให้ของบาตินของโมฆะของผิดกลายเป็นโทษ นั่นแหละเขาเรียกว่าเบียริชวะพี่น้อง เบียริชวะคำว่าริชวะสินบนนี้ ตีจ่ายไปทำให้ผิดเป็นโทษโทษเป็นพิษคนมีสิทธิ์กลับไม่ได้คนไม่สิทธิ์กลับได้ของโทษเป็นพิษของพิษเป็นโทษ ผิดทางกฎหมายบ้านเมืองพี่น้องเลยครับผิดทางกฎหมายชะรอ กฎหมายบ้านเมืองประกาศสื่อสิทธิ์ใกล้เสียงฮารัมเราว่าอิสลามอนุญาตรับได้ของก็ให้อีนะกอมเล่ดีที่พี่น้องเนาะ ผิดทางกฎหมายบ้านเมืองเลยครับผิดทางกฎหมายชะรอ เสร็จแล้ว5,000ที่ก็ให้พี่น้องมันที่คุ้มค่าไหมถามว่า มากินอยู่แล้วฝังอยู่ในเลือดในเนื้อเราพี่น้องเราไปซื้ออาหาร การกินมาถึงกินเข้าไปผลิตเป็นเลือดพอเป็นเลือดเสกซึมอยู่ในร่างกายของเราว่างอีเลือดนี่อีมดนี่อีไม่รู้เลยพี่น้องวัลลอฮุอาลัมเหมือนกัน เนี่ย ขนาดว่าเสนาบูบักเองที่เกก็ต้องยังอะไรล่ะพี่น้องต้องอ้วกออกมาที่ว่านั่นเลย โตแกมองว่าน้ำนุ่มที่กินเข้าไปที่ไปก็ติดตามทรายแกดูตรงนั้นแกหมดหวังแล้วมอบให้กับตัววันอิสติกฟาร์ตอบัต นี่ ไม่คุ้มพี่น้อง แต่ถ้ามายังกาไม้เนาะไม้ได้สักสิ่งหนึ่งกินเบียร์นั่นแหละก็เอาไปเลยนะเบื่อมันขานั่นเลย <laughs> ที่กลัวว่ามายังตะวันไม่รับก็เบื่อไม่ติดกลัวเดยพี่น้องเบื่อมายังไม่ทำเนาะ นั่นแหละ แต่เราเด้นะทางมายังพี่น้องบันรองซ้ำปืนวินปืนหนึ่งวินก่อปืนหนึ่งนะแต่ว่า นะเราเอาไม่เลือกพันนี้นี้ถ้ากับเราทำลายตัวของเราเอง ทำลายอิสลามของเราเอง เนาะ พี่น้องเข้าใจแล้วนะแต่ผมย้ำหลกแล้วเตือนกันปานนั้นหลกแล้ว นะ นั่นเลยพอเขาเรียกว่าริชวะ ละนัลลอฮุรรอชียะวัลมุรตาชียะนบีว่าอัลลอฮฺตะอาลาละนัดทราบเชงรอชียะรอชีพี่น้อง ไอ้นี่บูที่ให้เบียร์วันมุรตาชียะผู้ที่รับริชวะกาตวันละนัดทราบเชงและกำมัมไบนะฮูมาคนอยู่ว่างกลางเอาเบียร์คนนั้นมาให้คนนี้ เนี่ย <laughs> นั่นเลยเดี๋ยวบ้านเราว่าหัวคะแนนนั้นเนาะ สามองค์กรนี่นบีว่าอัลลอฮฺตะอาลาละนัดทราบเชงเป็นกลุ่มบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาละนัดทราบเชง นั่นเลย นั่นเลย อืม อืม <laughs> อ่า ครับ อ่านั่นเลย <laughs> เปลี่ยนชื่อน้อยๆเลย นั่นเลย <laughs> คูลิลฮักวะลอมุรรอนะบีว่าต้องเล่งถึงเหม็นจะคมก็ดีนะนั่นแหละ นั่นแหละ นะลันนัลลอฮุรรอชียาวันมุรตาชียานะรอชียารอชีนี่ก็คือคนหาย นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ บางคนไปเปลี่ยนชื่อเสียมั่งอีกงก็หายนี่โดยความบริสุทธิ์นะไปเปลี่ยนชื่อเสีย ครับนั่นเลย นั่นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นมังซันนาซุนนะตันไซยีอะห์นบีว่าใครทำแบบอย่างที่ชั่วที่ผิดตั้งเอาไว้นี้ ฟาลาฮูอัจรุฮา ความผิดความบาปได้กับเขา ฟาลาฮูวิซรุฮา คือหมายความว่าบาปจะได้กับเขาและวิซรุมังเทวะอามีลาบะดะฮา บาปของคนที่ทำถัดจากนั้นพี่น้องโดยใจยึดถือคนนี้เป็นตัวอย่าง ดูตัวครูเอาอยู่เนาะโนตัวมัมโนเอาอยู่เนาะจ้านเอาตามตัวมัมมันเลยไปกันเป็นอย่างพี่น้องที่นั้น <laughs> เนี่ย เป็นสุนนะไซดีอะห์เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี นี่ บาปเราที่หนึ่งแล้วบาปโบลูกพวงลาวเนาะเป็นตัวอย่างนี่พี่น้อง เป็นชั้นเป็นชั้นกันลูกโซ่ที่นั่น ลบมาถึงเราทั้งเพ นอนในกูโบเลยพวกนี้กินกันอยู่เลยถามว่าได้บ่ตัวมัมโนกินอยู่ ที่นั่นเรานอนในโบพี่น้องถึงอยู่นั่นแหละที่นั่น ถึงอยู่นั่น อ๋อ แต่ถ้าหากว่าคนนี้มันให้มาโดยเตไหนเตไรเลวพี่น้องหาอย่างกันแล้วนะ ช่วยเหลือสังคมให้ปัดลมมัสยิดโน่นนี่นั่นนี่เหล็กไม่มีอะไรนู่นแหละ มันก็เป็นคนใจบุญสุนทานให้อยู่ตลอด พอมาเลือกตั้งก็มันให้อยู่ปานนั้นคนเลือกตั้งมันก็ให้อยู่ปานนั้นหลังเลือกตั้งก็มันให้อยู่ปานนั้นสมมติว่า อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง แต่เด้นี่เพิ่งมารู้จักมามั่งนี่เลยพี่น้อง <laughs> พอเสร็จจากนี้เนี่ยไม่รู้จักกันเสียแล้วเลย นี่ ครับนั่นแหละ เรารู้แก่ใจพี่น้องว่าลักษณะการให้นี่คืออยู่ปันผือนะปะนั้นแหละ แต่เราทำลืมๆเสียมั้งปะนั้นเลยบางทีนะ <laughs> แต่เรารู้อยู่ปะนั้นแหละเรารู้อยู่นะนั่นแหละ คนที่อัลลอฮฺตะอาลาละนัดทราบเจงลองคิดเล่ตาพี่น้องนะแสดงว่าเป็นบาปใหญ่ นะดิชว่านั่นคือเป็นบาปใหญ่เลย พอตกซาบะในหะดีษละอานัลลอฮ์นี่นบีว่าอัลลอฮ์ละนัดทราบเจงเนาะมันไม่คุ้มพี่น้องเหงาเลยนะไม่คุ้มค่าเลย มายังเราที่ทำกินว่าไอ้มดเสียพันนั่นพี่น้องสื่อสารไว้ไล่เพลงนี่ก็โอ้ไล่วักตูเลยนะฮะเดี๋ยวถึงอัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับนี่เนี่ยดูอากะอัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับ เลยตา ดังราบูกล่าวในหนังสือดุรรอห์นาที78เป็นเนี่ยผมอ่านสำนวนนะอิน กีลาอัดดุอาอูมิลอักวัลอัสบาบ ส่วนหนึ่งอุลามะบอกว่าดูอานี่ เป็นส่วนหนึ่งจากสาเหตุสาบับที่มีน้ำหนักมากที่สุด ที่รอฟอิลมัครูฮี ในการที่ขจัดยก สิ่งที่เราเกลียดสิ่งที่เราไม่ชอบ วะฮูซูลิลมารอม และดูอาเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่มีน้ำหนักมากที่สุดเหมือนกันในการที่จะบรรลุได้รับสิ่งที่เรามุ่งหวังและปรารถนา ใช่ กลไกดูอา แต่วะลากินกอดลายะตะฮักกอกูอาซารูฮู แต่ว่าบางครั้งร่องรอยของดูอานี่พี่น้องที่เราขอไปนี่ ไม่บรรลุผลไม่ตะกีกไม่เห็นผลหรืออัลลอฮ์ไม่ตอบรับ เพราะอะไรอิมมาลิดอฟีฮีลินัฟซิ เนื่องจากตัวดูอานั้นมันไม่ถูกต้องมันไม่มีน้ำยามันอ่อน บิอายากูนาดูอาอันลายูญีบุฮุลลอฮุตะอาลาลิมาฟีฮีมินันอุดวาน เพราะดุอานั้นอัลลอฮ์ไม่ตอบรับสาเหตุดุอาที่เราขอนี่ขอในเชิงก่อให้เกิดอุดวานเป็นศัตรูเป็นมอซิยัตผิดต่อหลักการศาสนา นี่อันคือข้อที่หนึ่ง วะอิมมาลิดอฟิลกอนบี ที่อัลลอฮ์ไม่รับเพราะจิตใจเราอ่อนแอเวลาขอ วะอาดามิอิกบาลิฮีอะลัลลอฮิตะอาลาและจิตใจเราไม่ได้อิกบาลไม่ได้มุ่ง berhadap ไปหาอัลลอฮ์จริงๆเนี่ย ใจเรามันเป็นนึกไอ้อื่นพี่น้องหรือถ้านึกข้อมันก็ใจเศร้าว่าเบาๆ เบาแน่นอนพี่น้องคิดเลยอัลลอฮุมมากับเบี้ยยังอยู่เหลือธนาคารในเป้ากับอัลลอฮุมมามาเบี้ยสักบาทนึงนี่อะตุ้ย ความรู้สึกนี่ต่างกันพี่น้อง นี่ยาอัลลอฮ์ดีนี่ข้าถึงมาแล้วโลกโยโรงพยาบาลนี่ไม่สักบาทนึงเลยอัลลอฮุมมานั้นใจไม่ความมาเต็มเปี่ยมพี่น้องเยอะ แต่ถ้าบายบายเบี้ยเต็มเป้านี่อัลลอฮุมมาเหมือนกันเลยแต่ใจมันเบาๆเนี่ย ใจมันก็เบาๆซะว่าวะญัมอียะติฮีอะลัยวักตัดดุอาและใจเราไม่ได้terhimpun atasnya atas Allah pada waktu ketika berdoa ตอนดุอาใจเราไม่ได้สงบนิ่งมุ่งตรงในการขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ยข้อที่สองมัน สามวะอิมมาลิฮุซูลินมาเนะมินันอียาบะ ที่อัลลอฮ์ไม่รับเพราะมีมาเนะมาขวางอยู่เป็นของขวางกันไม่ให้อัลลอฮ์ตะอาลารับดุอาคืออะไรมินอัคลิลฮารอมิวัซซุลมี สาเหตุเพราะกินของฮารัมเข้าไป เนี่ยกินของฮารัมเข้าไปในท้องของเรา ที่เลี้ยงว่ากินนี่เอียที่บ้าโกเล็บพี่น้องฉันไม่ซากินที่เอามาทำดุน ฉันไม่ซากินเอามาซื้อเสื้อ ฉันไม่ซากินที่มาพ่นรถ ลาตะกูลู อัมวาลันยาตามาอัลลอฮ์ว่าทานทั้งหลายอย่ากินทรัพย์สินสมบัติของอนุอย่าเต็มมาฉันไม่ซากินที่เอารถมันมาเคดอกเหมือนกันพี่น้อง แต่ที่เลี้ยงว่ากินนี่เอียที่บ้าโกเล็บของมนุษย์ เนาะมนุษย์เราจะเดือดร้อนให้ความสำคัญที่สุดเรื่องกินเรื่องปากท้อง เนาะเหมือนกัน วะไรนิซุนูมอาลันกูลูบและสนิมความสกปรกของบาปเกาะติดอยู่ในหัวใจ กินของฮารัมก็ดีหรือเราทำผิดทำบาปต่ออัลลอฮฺตะอาลามากพอมากปั๊บสนิมแห่งบาปดังกล่าวเกาะติดในหัวใจของเราเราไม่ได้ขอไม่ได้ตอบัตมัน นะนี่ สาเหตุนี้แหละ เนาะ เลกาอันหนึ่งเลยก็คือ อะไรพี่น้องนะวัสติลาอิลกอฟละวัสซะฮวีวัลฮาวาจิตใจของเรานี้ เวลาเราขอนั้น เพ้อเร่อละเลย นบีว่าวะลามูอันนัลลอฮะตะอาลาท่านทั้งหลายจงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ลายะกบาลุดดุอาอะมิงกอลบินกอฟิลินอัลลอฮ์จะไม่รับดุอาจากกอลบินกอฟิลิน hati yang lalai iyo หัวใจที่เผลอเรอละเลยก็ไม่จริงไม่จัง นี่เพราะฉะนั้นน่าจะแก้ปัญหาได้พี่น้องนะเรารู้จุดบกพร่องที่จะซ่อมได้เลย นะ เนี่ยอิ่มเบอร์มันอ่านฟาติฮะดอกเราก็อ่านเป็นแล้วมันสวยของฉันเนาะ <laughs> ฟาติฮะฉันนี่เป่ากี่ทิพสุดก็ดี พอพาไปหาคนนั้นไหมบางที่มันอ่านไม่ใช่ทุกที่ลาหรอกว่าให้ปังพลที่ขวก <laughs> ที่บวม ทั้งหมดเพราะว่าดูอานะพี่น้องนึ่งใจจดใจจ่อข้อต่ออัลลอฮ์จริงๆมุ่งไปยังอัลลอฮ์ทองเขาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มใจเขาบริสุทธิ์ไม่เตะของฮารัมนี่ นั่นแหละข้อแตกต่างมัน เราสามารถที่จะ ปรับปรุงได้พี่น้องนะปรับปรุงได้ตรงนี้ไปเตงได้ กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา แต่ถ้าพี่น้องฟังมีและเขาว่าเบอเห็นผู้รู้บางท่านว่าเอาได้เบี้ยก็หายนี่ แต่ถ้าพนันลาวล่ะพี่น้องถ้าถามผมเลยจิตอบว่าปลือลาวล่ะ <laughs> ผมลาประวัติในฟังซะอีดเหล็กรุ่นสมัยจุฬาเป็นประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาเนาะเหล็กโกนเนาะ เสร็จแล้วมีถูกครูเทวจนะนี่มากมายรุ่นนั้นนะก็เอ่ยนามนะมันมีบาบอยีปาริสนี่เสียไปแล้วบอบอโอย่อเอโคทาง30กว่าคนช่วงนั้นพี่น้องนะผมได้โผล่ไปกับบอได้หิวเปล่าก็แล้วไปกินน้ำจ้าฟังก็3รอบมุชาวารัตประชุมในยัมอียะของสภาอุลามะว่า นี่แหละเบียริชวะตัวนี้พี่น้องว่ามันได้ไม่ได้ เนาะว่ามันได้ไม่ได้ นะบาฮัสกันในตะริบมังบาฮัสกันใน3รอบนั่นแหละ นะ แต่รอบที่3ก็ได้มาติรวมกันว่านั่นแหละนะมันเป็นเบียร์ที่ฮารัม เนาะมันเข้าในริชวะ เข้าในตาริบที่ว่ามายุโตริชวะสิ่งที่หายไปลิอิบะโตลิลฮักวะอิฮกอกิลบาตินในหนังสืออัตตะริฟัน ให้ไปเพื่อทำของผิดให้โทษของโทษให้ผิดของดีให้ดำของขาวให้ดำของดำให้ขาวนั่นแหละพี่น้อง ไม่ใช่ตาที่เบียร์ โอ้เสียงเขาว่าเบียร์นี่ไม่ได้ที่ว่าเอาดินสัก6 โลด้วยกัน <laughs> เหมือนกันพี่น้องที่เป็นดินเป็นปันลมเป็นอะไรกันแล้วแต่เหมือนกัน นะ นั่นแหละ เนาะแต่ถึง ผู้รู้ที่เขาว่าเอาได้ผมก็วัลลอฮุอาลัมเหมือนกันเลยพี่น้องนะแต่ก็ถือปานนั้นก็ไม่เห็นที่ว่าปรือ แต่ว่าที่ผมศึกษามา เข้าใจมานั่นแหละเหมือนที่บอกกับพี่น้องว่า มันก็ไม่ได้ ผิดทางกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็ผิดทางกฎหมายชะเราะห์ผิดทางกฎหมายศาสนา นี่ก็เบอร์คอยประรบเมียติดอยู่พี่น้องนะไม่เจอนะเพราะอะไรกฎหมายพยายามที่จะให้มันเกิดความบริสุทธิ์ ในการเลือกตั้งพี่น้องเขาพยายามสรรหาคนดีคนที่ทำงานคนที่ซื่อสัตย์ไม่ใช่รักบ้านเมืองบริหารบ้านเมืองกฎหมายพยายามวางโครงสร้างมา เราก็รู้ดีแล้วเจตนารมณ์ของกฎหมายนั่นนะแต่ว่าภาษาพวกเราพี่น้องเราวางเองเราก็หลบเสียเองปานนั้นแล้วนะมันก็ยุ่ง กอลันมุศนิฟูรอฮิมาฮุลลอฮุตะอาลา เอาจนกระทั่งว่า รถจอดหน้าบ้านโดยมัมนี่พี่น้องงามเพื่อนข้างๆว่ามันลาวเลย อันคำมังที่เราพี่น้องทำให้มันมะลุ่มมะโชดซะแล้วเนี่ย จนถึงกันนั้นไม่ต้องถามเลยกระโดดกันนั้นจอดบ้านโดยมัมมันลาวเลยแหละเนี่ย แสดงว่าต้องปรับปรุงและพี่น้องต้องช่วยกันนะต้องช่วยกัน ตรงไหนที่ว่าเกี่ยวเนื้อเหลือตกปลาไม่กินนั่นไม่นั่งพี่น้องตรงไหนที่ว่า
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซล รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 5 สาขาที่ 2 ร้านอยู่ตรงถนนสัจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ 0819570594 ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอก ถนนลพบุรีราเมศ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ 080-484-4114 หรือ 095-071-5353 บังกายสมายคาร์
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold on the sun.